ช่วงงานฝีมือ งามบ่จ้า
สวัสดีค่ะสิริมาแล้วค่ะวันนี้เราจะมาปอกมะม่วงแล้วก็จัดจานนะคะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ น่ารับประทานมากเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ปอกเปลือกนะคะ ช่วงนี้มะม่วงสุกเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีแถวนี้นะคะ มีทุเรียนเริ่มขายแล้วนะคะ ผลไม้หน้าร้อนนะคะ เริ่มมาแล้ว วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ง่ายๆค่ะ สไตล์สิริเนาะ แต่ว่ามันก็จะดูดีขึ้นมานะคะ อ่า อันดับแรกแล้วก็นี่ค่ะ หั่นนะคะ ครึ่งลูกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ หั่นแบบนี้นะคะ บางๆนะคะ ถ้าเราทำหนาไปนะคะ เวลาที่เราทำดอกกุหลาบนะคะ มันจะม้วนไม่สวย กลีบมันจะหักเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดแต่งนะคะ อันนี้เราจะสมมุติว่ามันเป็นใบไม้นะคะ เราก็จะ ค่อยๆนะคะ ใช้มือสองข้างนะคะ เกลี่ยๆลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำปลายมันงอนๆนิดนึงนะคะ เอามีดแบ่งค่ะ ให้เราจินตนาการเป็นแบบว่าใบไม้ที่พลิ้วไหวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดค่ะประคองด้านล่างนะคะ วางใส่จานเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งอีกทีนะคะ ตรงไหนมันไม่สวยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำค่ะ ที่จริงอันนี้ก็หั่นแบบไม่ง่ายนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะตกแต่งยังไงให้มันดูแบบดีไซน์สวยนะคะ วิธีการหั่นก็ง่ายมากค่ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว ลองนะคะ ลองดูนะคะ ลองเอาไปจัดจานดู เปลี่ยนบรรยากาศในการกินข้าวเหนียวมะม่วงได้นะคะ เราก็จะได้ใบไม้สองใบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวดอกกุหลาบค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะหั่น ขั้นตอนเหมือนกันหมดเลยนะคะ หั่นบางๆ พยายามทำให้มันเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำเกสรค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ ชั้นที่สองก็ม้วนเลยค่ะ ชั้นแรกมันจะยากนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆทำชั้นต่อไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ สลับกลีบค่ะ มันจะลื่นนิดนึงนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงขนาดที่เรา คิดว่าเราจะเอาไปใช้นะคะ แนะนำให้ทุกคนใส่ถุงมือทำนะคะ แต่นี่หนูทำทานเองนะคะ ก็เลยล้างมือสะอาดแล้วก็ค่อยมาทำนะคะ ว่าช่วงนี้เชื้อโรคเยอะนะคะ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปก็ตักข้าวเหนียวมูนค่ะ อันนี้เป็นถ้วยน้ำจิ้มนะคะ หนูเอามาทำ เห็นทรงมันเป็นกลมๆนะคะ สวยดี เสร็จแล้วนะคะ เราก็เคาะค่ะ ให้มันออกมา แล้วก็เอาช้อนบี้บี้ตรงกลางนิดนึงนะคะ ให้เขาแอนแอน มันจะได้แบบว่ารับตัวดอกกุหลาบเราได้นะคะ ไม่ร่วงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดช่วยประคองนะคะ ก็ค่อยๆวางค่ะ ก็จัดอีกนิดนึงนะคะ ไม่ให้กลีบมันหล่นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ เรามีใบไม้นะคะ เอามาตกแต่งนิดนึงนะคะ จะได้ตัดกับสีเหลืองนะคะ จะได้ดูน่ากินมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดนิดนึงค่ะ เก็บรายละเอียดหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ผลงานออกมา ดูน่ากินขึ้นไหมคะ ที่สำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย อย่าลืมใส่กะทินะคะ จะได้มีความมันหวานหอมอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็มีแบบห่อใส่กระปุกมาฝากด้วยนะคะ น่ารักไปอีกแบบค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย